เคยสงสัยไหมทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีแฟนดีๆตลอดเวลา นี่โลกมันไม่ยุติธรรม หรือว่าเราเข้าใจอะไรผิดไป วันนี้เราจะมาคุยกันแบบโลกไม่สวย ไม่อวยใคร ว่าทำไมคนที่ดูเหมือนเจ้าชู้ ถึงมีเสน่ห์เฉพาะตัว และบางทีเขาอาจไม่ได้เลวอย่างที่คุณคิด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose คุณเชื่อไหมว่าหลายคนที่คุณมองว่าเจ้าชู้ เขาแค่เก่งในสิ่งที่เรียกว่าการสร้างความรู้สึกดี ให้คนอื่นรู้สึกพิเศษ แล้วทำไมสมองเราถึงตกหลุมพรางง่ายๆนะเหรอ ก็เพราะว่าสมองเราอ่ะมันชอบโดปามีน เวลามีคนทำอะไรให้เรารู้สึกพิเศษ รู้สึกเป็นคนสำคัญ สมองเราก็จะหลั่งสารแห่งความสุขออกมา ยิ่งพิเศษมาก ยิ่งโดปามีนพุ่ง แล้วเราก็ผูกพันแบบไม่รู้ตัว บอกเลยว่าคนเจ้าชู้เข้าใจตรงนี้ดีมาก เขารู้ว่าต้องหยอดตรงไหน กดปุ่มไหนให้เราเคลิ้ม ให้เราติด และรู้สึกว่าตัวเองโคตรพิเศษ นี่แหละครับ เคล็ดลับที่ทำให้พวกเขาดูมีเสน่ห์ และดึงดูดคนดีๆเข้ามาหาอยู่เสมอ อยากรู้ไหมว่าเขามีเทคนิคอะไรบ้าง แล้วเราจะเอามาปรับใช้ ให้ตัวเองดูน่าสนใจขึ้นได้ยังไง ข้อที่หนึ่งคนเจ้าชู้จีบเป็นอาชีพหลักไม่ใช่งานอดิเรก คนเจ้าชู้เขามีทักษะการจีบเป็นอาชีพหลักไม่ใช่งานอดิเรก ฟังดูอาจจะตลกนะครับ แต่มันคือเรื่องจริง เพราะเขาซ้อมเยอะ ลองคิดดูสิ ในขณะที่คุณอาจจะจีบคนเดียวไปสามเดือนกว่าจะรู้ผลลัพธ์ แต่คนเจ้าชู้บางคนเขาจีบวันละสามคน นี่มันคนละระดับกันเลยนะ ประสบการณ์ต่างกันลิบเหมือนมือใหม่หัดขับรถครั้งแรกกับนักแข่งฟอร์มูล่าวันระดับโลกใครจะเชี่ยวชาญกว่ากัน แล้วทักษะการสร้างความรู้สึกพิเศษ การบริหารเสน่ห์ การรู้จักจังหวะพูด จังหวะหยอดเนี่ย มันก็มาจากการฝึกฝนและประสบการณ์ซ้ำๆนี่แหละครับ ไม่ใช่พรสวรรค์อย่างเดียว ข้อที่สอง เขามั่นใจแบบไม่กลัวโดนด่า คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหม ว่าเวลาจีบใครสักคนอ่ะ เรามักจะกลัวหน้าแตก กลัวว่าถ้าถูกปฏิเสธจะทำยังไง จะเสียฟอร์มไหม แต่กับคนเจ้าชู้เขากลับคิดว่าแตกอีกสักครั้งจะเป็นไร คือเขาไม่มายเลย ถ้าจะโดนปฏิเสธสักครั้งสองครั้ง เพราะเขาเชื่อว่าโอกาสยังไงก็มีอยู่เสมอ ผลลัพธ์คืออะไรนั่นเหรอครับ โอกาสของเขามันมากกว่าเราเยอะเลย เพราะโลกชอบคนกล้า ไม่ใช่คนกลัว คนที่กล้าเข้าหา กล้าแสดงออก กล้าที่จะลองผิดลองถูก แม้จะดูเหมือนไม่แคร์อะไร แต่จริงๆแล้วมันคือความมั่นใจที่ฉายออกมาให้เห็นนั่นแหละครับ ข้อที่สาม เขาสื่อสารเก่ง พูดแล้วรู้สึกเหมือนพระอาทิตย์ส่องในใจ คุณลองคิดดูสิครับ เวลาผู้หญิงต้องการฟังอะไร เขาจะรู้หมด ไม่ใช่แค่ตอบแบบ Google ที่ไม่มีอารมณ์ อย่างเช่น คุณทักไปว่ากินข้าวยัง แล้วอีกฝ่ายตอบกลับมาแค่ว่ายัง บทสนทนาจบแบบเนี้ยเจ๊งตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย แต่คนเจ้าชู้เขาจะเปลี่ยนคำพูดธรรมดาให้มีพลัง เขารู้ว่าจะพูดอะไรให้เราเคลิ้ม ให้เรารู้สึกว่าเขาใส่ใจ ทำให้เราอยากคุยต่อเรื่อยๆ นี่แหละคือการสื่อสารที่เหนือชั้น ข้อที่สี่เขารู้วิธีทำให้คนรู้สึกพิเศษ แม้ไม่ใช่คนเดียว คุณอาจจะทักใครสักคนว่าสวัสดีตอนเช้าแบบธรรมดาธรรมดา แต่คนเจ้าชู้เขาจะทักว่าเช้านี้คิดถึงเธอเป็นคนแรกเลยนะ แค่ต่างกันนิดเดียว แต่ความรู้สึกที่ได้รับมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะครับ เขามีเทคนิคการใช้คำพูด การแสดงออกที่ทำให้แต่ละคนรู้สึกว่าตัวเองสำคัญที่สุดในโลกของเขา ณ ตอนนั้นแม้ในความเป็นจริงเขาอาจจะกำลังคิดถึงคนอื่นเป็นคนที่สอง สาม สี่ก็ตาม ห้า เขารู้จักศิลปะแห่งความตื่นเต้น คนดีมักจะเล่นเกมรักแบบหมากรุก ช้าๆ เนิบๆ รอให้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงจะกล้าเดินหน้า แต่คนเจ้าชู้นั่นแหละครับ เขาเล่นแบบตีลังกาไปหน้าเด้ง ชอบก็จีบ ไม่ชอบก็ยิ้ม คือแนวทางของเขา ความตื่นเต้นความไม่แน่นอน ความลุ้นระทึกนี่แหละครับ คือเสน่ห์ที่ดึงดูดใจคนได้มากกว่าความมั่นคงที่น่าเบื่อ เพราะมนุษย์เราอ่ะโหยหาความแปลกใหม่และความตื่นเต้นในชีวิต ข้อที่หก เขาดูเหมือนเป็นรางวัลใหญ่ที่ต้องแย่ง ข้อนี้คือจิตวิทยาล้วนๆ ยิ่งมีคู่แข่งคนยิ่งอยากได้ เหมือนสินค้าที่มีจำนวนจำกัดที่คนแย่งกันซื้อ ลองนึกภาพแฟนเจ้าชู้คือ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดขายวันแรก คนแย่งกันเพียบ ในขณะที่คนแสนดีอาจจะเหมือนมือถือรุ่นเก่าที่วางขายมานานแล้ว ถึงจะดีมีคุณภาพ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ ความรู้สึกว่าต้องแข่งขันต้องพยายามเพื่อให้ได้มา ซึ่งสิ่งที่คนอื่นก็อยากได้ มันยิ่งเพิ่มมูลค่าให้เขาในสายตาคนอื่นนะครับ ข้อที่เจ็ด คนดีบางคนน่ะน่าเบื่อจริง ต้องยอมรับความจริงข้อนี้นะ ความดีอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถ้ามันดีเกินไป ดีจนเหมือนอ่านคู่มือใช้เครื่องซักผ้า ปลอดภัย ใช้งานได้ดี ไม่มีความพิเศษอะไรเลย ในขณะที่คนเจ้าชู้เขาเหมือนหนังใน Netflix ที่ลุ้นทุกตอน มีหักมุม มีฉากที่คาดเดาไม่ได้ มีเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา ถึงแม้บางทีจะจบไม่สวย แต่ตลอดทางมันตื่นเต้นเร้าใจกว่าเยอะ ข้อที่แปด เขากล้าเป็นตัวเอง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ fake เขาไม่ได้พยายามทำตัวดีเพื่อให้ถูกใจใคร เขาแค่รู้ว่าฉันเป็นแบบเนี้ย เอาไหม ซึ่งความมั่นใจแบบดิบๆ ไม่ปรุงแต่งแบบนี้แหละครับ มันเซ็กซี่มากกว่าคนที่พยายามจะดี เพื่อให้ถูกใจคนอื่นซะอีก การเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ต้องสวมบทบาท ไม่ต้องเหนื่อยกับการสร้างภาพ มันคือเสน่ห์ที่แท้จริง ที่ดึงดูดคนได้ในระยะยาว วงเล็บ ถ้าคนคนนั้นน่ะรับได้ในสิ่งที่เขาเป็นได้นะ ข้อที่ เก้า โลกไม่ได้ไม่ยุติธรรม แต่คนที่เล่นเกมเก่งกว่าย่อมชนะ และมาถึงบทสรุปสำคัญนะครับ เพราะเรื่องความรักความสัมพันธ์ มันไม่ใช่การสอบข้อเขียน ที่คุณแค่ทำความดีแล้วจะได้คะแนนเต็ม แต่มันคือเกมที่ต้องรู้วิธีเล่น แล้วถ้าคุณคิดว่าความดีอย่างเดียวเอาอยู่ แล้วนั่งรอไปเรื่อยๆ โดยไม่ลองปรับเปลี่ยน หรือเรียนรู้เทคนิคการบริหารเสน่ห์แบบที่คนเจ้าชู้เขาทำระวังนะครับ เดี๋ยวจะอยู่คนเดียวตลอดชีวิต ถึงเวลาแล้วที่เราจะหันกลับมามองตัวเอง ลองเรียนรู้จากคนเจ้าชู้ในมุมดีๆ ที่ทำให้เขามีเสน่ห์ดูบ้าง แล้วนำมาปรับใช้ในแบบของเราเอง เพื่อให้ความรักของเราไม่น่าเบื่อ และมีสีสันมากขึ้น สรุปกันง่ายๆสั้นๆเลย ว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมักมีแฟนดีๆตลอดเวลา ทั้งที่เราแสนดีแสนดี แต่กลับต้องเทน้ำตาไปบ่อยๆ มันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หรือโลกไม่ยุติธรรมหรอกนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของเกมที่ต้องรู้วิธีเล่น คนเจ้าชู้ไม่ได้เลวเสมอไป แต่พวกเขาแค่เข้าใจจิตวิทยา ซ้อมบ่อย กล้าเสี่ยง สื่อสารขั้นเทพ สร้างความตื่นเต้น ดูเป็นรางวัล กล้าเป็นตัวเอง สุดท้ายนี้ ถ้าคุณยังยึดติดกับความคิดที่ว่าความดีอย่างเดียวเอาอยู่ โดยไม่รู้จักปรับตัว เรียนรู้ที่จะเล่นเกมอย่างชาญฉลาด บอกเลยว่าคุณอาจจะต้องอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิต ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะเอาข้อดีของคนเจ้าชู้ มาปรับใช้ในแบบของเรา ไม่ใช่เพื่อให้เจ้าชู้ตามเขา แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด มีเสน่ห์ที่สุด และน่าดึงดูดใจที่สุดในแบบของคุณเอง จงกล้าที่จะเล่น จงกล้าที่จะเรียนรู้ แล้วคุณจะพบว่าโลกนี้มีอะไรดีๆรอคุณอยู่เสมอ ขอบคุณและสวัสดีครับ อยากเป็นแน่คนเจ้าชู้น่ะ มันเป็นกันยังไงฮะ